ภูผา น้ำใส ไข่ไก่ เวลา ทะเล แคะหู เสาไฟ มาเถอะ เลอะเทอะ ถือสา จุใจ เฉอะแฉะ งอมือ ไฝดำ ไปเกาะ
แม่กอไก่คือแม่อะไร
ไม่มีตัวสะกด พยัญชนะไทยมีทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัว อักษรสามหมู่ไตรยางศ์ ได้แก่ อักษรกลาง อักษรสูง
อืมเขียนผิด
ครูตรวจ
เขียนดีๆเอาวางไว้เขียนดีๆ
ครูยังตรวจ
ยังลบไปไหน
แม่คะ
ต่อไป อักษรกลางมีเก้าตัวคือก
แม่ รู้ไหมทำไมไม่ขีดถึงว่า
จอ ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่ง
ไม่ทำไมรู้ไหมทำไมว่าไม่ขีดแต่ว่ามันเขียนตรง
ไก่กอไก่
นี่ไงกูทำแบบเนี้ย
จิก
พับแล้วก็ทำรอยตัดแบบเนี้ย
เออรู้แล้วรู้แล้วที่ว่าอ่านอยู่ดิ
ไก่คือไก่คือกอไก่ จิกคือจอจาน เด็กคือดอชฎา
เดี๋ยวก่อนดิ
ตายคือตอประตัก เด็กคือดอเด็ก ตายคือตอเต่า บนคือบอใบไม้ ปอปากคือปอปลา โอ่งคือออ่าง
อืม
อักษรสูงมีสิบเอ็ดตัวคือ ขอ คอ
ขอขอ
ชอ ขอ ขอ ชอ ถอ ถอ ผอ ฝอ สอ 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 สอ
สอสออะไร
สอ สอ สอ
มาน้องไปเก็บ
สอสอ
สอสอหอ
แล้วก็ถอดเสื้อผ้ามาเร็ว
เออ
อันนี้อ่านอะไร
ยัง
ขอ
มาอาบน้ำให้มันเสร็จไปคนๆไปลูก
ไม่ขออะไร
ขอไข่ไหม
ไม่ขอมันอ่านอะไร
ขอมันอ่านว่าอะไร
เนี่ย ไก่จิกอะไร
ขอ ขอ ขอไม่
มันอ่านว่าอะไร
อะไร
มันมีบ้าครูได้สอนไหม
ไม่
ทำไม
มันจำไม่ได้หรอกว่าเอาอันนี้ก่อน
อักษรต่ำมียี่สิบสี่ตัวคือ คอ
เดิม
คอ คอ งอ ชอ ซอ ยอ เอ้ย ชอ ยอ ทอ ทอ นอ ทอ ทอ นอ พอ ดอ ลอ พมยอ ลอ รอ ลอ วอ ดอ หอ
อืมเอาอะไร อะไรล่ะ
มาแล้ว
อ่านว่าอะไร
คอ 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 งอ ชอ ซอ ยอ เอ้ย ชอ ยอ ทอ ทอ นอ ทอ ทอ นอ พอ ด ฟอ พอ มยอรอลอ
ไม่ฉี่ เดี๋ยวกินน้ำเปล่า
วอ ดอ หอ
โอ้โหโคตรง่าย
จำไม่ได้หรอก
ขอ
อักษรสูงสิบเอ็ดตัว คือ ฉันฝากขวดขี้ผึ้งใส่ถุงให้เศรษฐี
อืม
หืม
อักษรสูง
อันนี้มันเป็นหลักสูตรใหม่ปะ
ฉัน ฝาก
เหมือนไม่เคยท่องเลย
ขี
ปกติท่องแต่อัก้ษรกลาง
ผึ้ง
ใส่ถุง
ใส่ ถุง ให้ เศษ
สอศาลาสอเสือ
เศรษ
ถีถอฐาน
ฐี
อืม
ไอ้ถี อะไรเนี่ย
ฉัน ฉัน ฝาก
ขี้
ขวด
ขวด
ขวดสองขวดสองขอ
ขวด ขี้ผึ้ง
อ่า ขวดขี้ผึ้ง ผึ้งไหน ใส่
วะใส่
ถุง
ถุง
ให้
ให้เศรษฐี
เศรษฐี อ่า แค่นี้แหละ
แล้วสอสลา
ฮะ
สอสลา
ก็สองไง เศรษฐีจะเป็นทั้งสอ สอ สอ
อ่ะอักษรต่ำมียี่สิบสี่ตัว
สอเสือสอเสือ
อักษรต่ำยี่สิบสี่ตัวไม่ต้องจำอะไรที่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้คืออักษรต่ำหมด
สอเสือ สอเสือ สอฤาษี
น้อง
ให้นักเรียนผันวรรณยุกต์
ถอดเสื้อผ้าอาบน้ำ
ยังยัง
ต่อไปนี้
ไม่อ่านแล้วไม่อ่าน
อักษรกลางผันได้ห้าเสียง ปาปากป้าปาป๋าจานจางจานจานจางปอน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 อักษรสูงผันได้สามเสียง
ป๋าไงป้าป๋า
หาห่าห้า
เดี๋ยว ผันได้ห้าเสียงมีเสียงอะไรบ้าง
เอกโทตรีจัตวา
สามัญ
สามัญเอกโทตรีจัตวา
แล้วสูงสามเสียงเป็นเสียงอะไรบ้าง
สามัญเอกโท
ค่อยๆเดี๋ยวขาด
สามัญเอกโท
อักษรต่ำผันได้
สามเสียง ต่อไป เขียนตามคำบอกว่าชมตะโกนปางช้างใจหาหน้าเสียเนี่ยตั้งแต่อันเนี้ยคุณเริ่มเริ่มเรียนจากเล็กเลยสามกรกฎาคมจันทร์
เขียนดาชดาผิด อันนี้อะไร
ไหล
เขียนต้องเป็นอะไร
นั่นอะไร
เฉย
เนี่ยตั้งแต่อันเนี้ยเรียนกับครูเล็ก
เย็นเย็นแมว แมวเอ้ยแมวมันอยู่ในเหมียวมันทำอะไร
เติมคำที่อยู่มาตราแม่เคยให้ถูกต้อง
ไม่เคยคืออะไร
ฉันเห็น ยอยักษ์ตัวสะกด ฉันเห็นงูกำลังเลื้อยเข้าไปในพุ่มไม้คุณพ่อปลูกต้นกล้วยไว้ในไว้หลายชนิด
อืมเอาใหม่
น้องของ
เอาใหม่
คุณพ่อปลูกต้นกล้วยไว้หลาย ไม้ไว้หลายชนิด น้องของฉันนอนตื่น น้องของอน
มหาอากาศในหาไทยนะ
น้องหนู น้องหนูหาย
เออ
น้องของอน ต้น ตื่นสายคุยยังตัวได้ไงอ่ะ
ครูก็มองหนูวาย
สายทุกวัน ดินชวนละ
วีหยิบตรงนี้สิ
ละ
ไม่ต้องควักลงไปข้างใน
ล่า ไปว่าย น้ำที่คลองข้างบ้าน น้ำตาลทรายทำมาจากต้นอ้อย เขาทาเนยบนขนมปัง เติมคำที่อยู่ใน เติมคำที่อยู่ในมาตราแม่เกิล
แม่คือคืออะไร
วแหวนสะกด
อืม
ฤดูหนาวแก้วน้ำหนุ่มสาวชาวสวนไปเที่ยวแจวและไข่เจียวเข้าแถว
กว
วีทำไมไม่ไปอาบน้ำนะลูก
ดวงดาวหุงข้าว
อืม
ดวงจันทร์กันเลย
ไม่ได้
เอ้ยดวงจันทร์กัน
ดวงจันทร์แม่อะไร แม่อะไร
แม่กล
เออ
พยัญชนะไทยมีสิบจะแบ่งเป็นอักษรสามหมู่ไตรยางศ์
อืม
หนูต้องอ่านนะ
อืม
ไม่แต่มันอ่านได้แล้ว
ไม่ใช่ อักษรสูงมีกี่ตัว
บอกเอง
เก้าเอ้ยสิบเอ็ด
สิบเอ็ดตัวมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างท่องให้แม่ฟังแม่แกะ
สองอันก็พอละครับ
ขอไข่ขอขวดชอชิงทอฐานทอถุง
เมื่อกี้มันท่องว่าอะไร ท่องว่าอะไร ฉันอะไร
ฉัน
จิกเด็กตายบนปากโอ่ง
ฉันฝาก นี่พี่เรียกก็ตื่นฉันฝากขวด
ฉันฝากขวดขี้ผึ้งไว้ไปใส่ถุงให้เศรษฐี
ขี้ผึ้งใส่ถุง อืม
คนรวย
ก็เขียน
คนรวย
มีสิบเอ็ดตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด อักษรกลางมีอะไรบ้าง
เก้า
มีอะไรบ้าง
ก กจ ดชฎาตอปันตักดอเด็กตอเต่าปอเปาอ่ะ
บอใบไม้
นี่บอใบไม้หาย
อย่ารีบ
ฮะ
ช้าๆอักษรต่ำมีกี่ตัว
ฮะ ไป ยี่สิบสี่
อืม
วาไม่ได้ผิดเพราะจำไม่ได้หรอก
เขียนคำที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรสูง
วารีบ
อ่าคำว่าอะไรบ้าง
ไข
ไม่ ไม่ต้องเอาในนี้ก็ได้ อักษรสูงมีอะไรบ้าง ฉัน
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 อะไร
เด็กตายบนปะโอ่ง
เศรษฐี
อืม
ฉันเจ็ดสีเรือใหญ่
ขี้ผึ้ง
ฉันฝากขวด
ที่พึ่งเรือใหญ่
จะอ่านอันนี้ก็ได้ฉันฝากขวดขี้ผึ้งใส่ถุงไว้
ใส่ถุงให้
<laughs> ให้เศรษฐี
ไม่มีไว้นะ
นะ
ฉันฝากขวดขี้ผึ้ง
ใส่ถุงไว้ <laughs> ใส่ถุงให้เศรษฐี
ถ้ามีไว้นี่คือไว้ผิดเลยนะ วอแหวนไม่ใช่อักษรสูง
ว่าแหวนอักษรอะไร
เอา
ฮะ
อักษรต่ำ
ใช่ไหมพี่วา
เอา คำที่เป็นอักษรสูง ไข
ไข่่สี่ผึ้ง
ผึ้งเขียนอย่างนี้เหรอ เขียนได้สองอย่าง
ผึ่ง
อืม อันเนี้ย
ฝาหินสวนขีดขูดผมฐานหรือขวด
อืม
อกเอ้ยเขียนคำที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรกลาง
อักษร
อกโอ่งปลาปีใจกดเด็กตายบน
ปะอู
บิน นี่อ่านว่าอะไรดิน บินดินเต่าปุ่มจีน คนเอ้ยเขียนคำที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรตามคนธงไทยงง
วี วีจะมาเรียนไว้ทำไมนะ
เดี๋ยวมันได้ไปกิน
ฟันเย็นพายโซ่เรือเลียช้างนกน้อย
เนี่ย เอาให้หมดนะ
โอ้
ยนต์
ทำไมดินเยอะขนาดนี้มันมี
อะไร
มันมีน้ำเปล่าเพิ่ม
เรียนอยู่คนเดียว เรียนอยู่คนเดียว
สี
มันมีน้ำเปล่าเพิ่มเลยเยอะ
ถ้าไม่งั้นก็ต้องไปกรอกน้ำ
เติมวรรณยุกต์ให้ถูกต้องน่ารักก๋วยเตี๋ยวทิ้งขว้างรถเก๋งต้นกล้า เกี๊ยวน้ำมะม่วง
ไม้อะไร เกี๊ยวน้ำไม้อะไร
ขออย่าว่าเกี๊ยวไม่กี่เกี๊ยว เกี๊ยวน้ำมะม่วงยิ้มแย้มแห้งแล้งพรุ่งนี้ เพื่อแผ่บะหมี่ผลไม้โป๊ะแตก เหรอ วุ้นเส้นท่องเที่ยวต้มยำไข่ตุ๋นปลาเก๋าร้องไห้ เติมอักษรรอนรอวอให้ถูกต้องปลูกผักถวายพระใกล้ชิดรับประทานครูใหญ่ลำคลองแตงกวาตะกร้ากลับบ้านร้องเพลงไม้กวาดผิดพลาดควานช้างทางขวาความจริงกระหล่ำปีบ้านไกลเสร็จสิ้นปรบมือขาดแคลน
ควานช้างนี่อะไรสะกด
คออายอขวาน
วออะไร
ยอหญิง
อะไร
เพื่อไอคอยอหญิง
แบ่งเป็นสระเสียงสั้น สระในภาษาไทยมีสามสิบสองเสียง
มีกี่ลูก
พี่วะ
อะไรคือมีกี่ลูก
สี่บาทนี่ของใครเนี่ยพี่วะ หืม
สระเสียงสั้นสิบแปดเสียงสระเสียงยาวสี่เสียง
ง่วงแล้วมั้ง
ไปอาบน้ำสิวี
ไม่ใช่ หนูจะอ่านหนูอ่านไม่ไหวแล้วหนูต้องทำการบ้านนะ